หนูเอาสีอะไรลูกหนูหมุนเลย
สวัสดีทุกท่านนะผมอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่นี่เปิดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ ดูตรงมือผม ไอศกรีม เสี่ยงโชค
เอาปอนได้ปีโป้อันนึง
ชิ้นละ5 บาท แต่ผมเอาให้ครบเซตเลย
ไม่ได้ร้านเดียว
เนี่ยเขามีลูกเล่นด้วยนะ เอานิ้วโป้งสอดเข้าไป โอ้เป็นร้านของพี่โจนะ
ช็อกโกแลตอะไรลูก
ชื่อร้านเย็นตาไอศกรีมเสี่ยงโชคของพี่โจนั่นเองพี่โจสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
พี่โจจะอยู่ร้านตรงข้ามขายอะไรอยู่พี่
เราเป็นแมสครับเป็นพวกแมสเด็กแมสผู้ใหญ่
อ๋อ
ฮะแล้วก็เป็นพวงกุญแจครับ
พวงกุญแจด้วย
ใช่ครับ
นี่น้องเฟิร์นก็โอ้โห
น้องเฟิร์นเนี่ย
อันนี้เราค้ารถได้หรือเอารถเดียวกันก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าเลือก
ของเรามีรถอะไรมั่งพี่โจ
ก็จะมี5รสครับ
อ๋อ
ก็จะมี candy เป็นแบบ rainbow ครับผมอันนี้ก็หวานๆแบบสไตล์แบบ
อ๋อ
นุ่มนวลนะ <laughs> แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น
อ๋อ
วานิลา choc chip ครับ
อ๋อนี่ไง
เป็นตัวเนี้ยใช่ครับ
คือจะมีบอกเลย
บอกเลยครับผมมี
5 ภาษาเฮ้ยนี่มันภาษารัสเซียป่ะเนี่ย
<laughs> ใช่ <laughs> มีหลายภาษาครับผมฮะ
โอ้สุดยอด
เพราะอย่างน้อยบางครั้งก็มีลูกค้าต่างชาติอะครับ
เขาจะได้ไม่ต้องถามเรา
ใช่ครับบางที
5 บาทเหรอ
แท่งละ5 บาทฮะ
เนี่ย5แท่ง25จะเอารถเดียวกันก็ได้ค้ารถก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
ท่านไม่มีเงินสดสามารถสแกน QR code Mobile Banking ได้เช่นกัน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วผมอยากจะเสี่ยงโชคเนี่ยผมต้องทำยังไงต้องซื้อยังไงพี่โจ
ซื้อครบ5แท่งอะครับ ซื้อ 5 แท่งใช่ซื้อครบ5แท่งก็จะได้หมุนวงล้อแต่ถ้าไม่ครบ5แท่งก็สามารถซื้อทานได้แต่จะไม่ได้หมุนวงล้อครับ
อ๋ออย่างเงี้ย อ๋อ คือผมจะซื้อแท่งเดียวได้มา5 บาท
ได้ครับ
อ๋อ
เพราะบางทีเด็ก บางทีพ่อแม่กลัวลูกไม่สบายก็
อ๋อ
ทานแค่แท่งเดียวอะไรเงี้ย
โอเคเดี๋ยว
ใช่ครับ
อันนี้ขออนุญาตแช่ก่อนมันละลายแช่ก่อนแป๊บนึงครับ
ได้เลยครับได้ ครับผม
คือมันรู้สึกดีมากอ่ะสมมติว่าผมซื้อ5แท่งแล้วเรียบร้อยพี่โจ้
ครับเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ ครับ
ผม เริ่มหมุนเลยนะ
ได้ครับได้ครับ
อยากลองหมุนเฉยๆอ่ะบอกจริง
ฮะ น้องหมุนยัง
ไม่ว่าจะเด็กซื้อหรอกผู้ใหญ่อย่างผมเนี่ย45แล้วผมก็ซื้อ
โอเค <laughs>
<laughs> อันนี้หมุนได้เลยใช่ไหมน้องเฟิร์น
หมุนได้เลยครับหมุนได้เลยครับ
อย่างเงี้ยนะ
อ่ะเฟิร์น
อ๋ออันนี้คือรางวัลเราบอกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะมีรางวัลที่หนึ่งครับรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นพวงกุญแจตัวใหญ่
1 2 3มีอะไร โอ้โห
สองกับสามตอนนี้ผมให้เป็นรางวัลเดียวกันจะเป็นพวงกุญแจเหมือนกัน
อ๋อโอเค
ใช่ฮะ ครับเป็นพวงกุญแจตัวเล็ก
ขอดูหน่อยนะพี่โจ
ครับได้ฮะลองดู
2 ชุด1ชุดก็5อันเห็นไหม
ใช่ครับ
นี่คือท่านลูกค้าที่มาซื้อจริงนะไม่ใช่หน้ามานะผมไม่มีปัญญาจ้างหรอกท่านผู้ชม
<laughs> ครับฮะ
รอดน่ะ
จะมี
ครับ
เอารวม
รวมได้ครับรวมมีห้ารสนะครับ
เดี๋ยวผมจะลองหมุนเล่นๆดู
รวมห้ารวม2,000
ใช่ครับ
ข้างหลังไม่ได้มีแม่เหล็กอะไรนะคือหมุนได้เลย
ใช่ครับ
เฮ้ย
อันนี้จะได้รางวัลที่สามครับรางวัลที่สามก็จะเป็นพวกพวงกุญแจตัวเล็ก
อ๋อรางวัลที่3ก็จะเป็นพวงกุญแจขออนุญาตดูหน่อยครับผม
ใช่ครับอ่า
อ๋อน่ารักน่ารักเลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดได้รางวัลที่1ก็จะเป็น
ตัวใหญ่ขึ้นมาครับ
โอ้โหอันนี้
ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ดูแล้วแบบ
โอ้โหเลิศมากนี่สแลมดังผมจำได้
อ่าอ่า นั้น มีหลายตัวครับผม
โอ้โห
มีหลายแบบ
เลิศนะ คือเรา สามารถเลือกอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
Toy Story ก็มีอะไร เลือกได้ครับตัวหนึ่ง
อุ๊ยอาคังงี้ โอ้โห
<laughs> มีหลายตัวเลยครับครับผม
สุดแล้วดูดิคนเต็มร้านเลยพระเจ้า
<laughs> ครับ
สุดยอด
หมุนได้เลยนะฮะได้เลยครับ ครับ
พี่โจครับ
จ๋า
ขอเบอร์มือถือหน่อยเผื่อใครอยากจะติดต่อไปขอออกงานอีเวนต์หรืออะไร
อ๋อได้เลยครับ
ขอเบอร์มือถือหน่อย
ครับผม091ครับ7797825ครับ
หลักๆเราขายที่นี่ที่เดียวเลยหรือเปล่าพี่โจ
หลักๆจะขายที่นี่ครับแล้วก็จะออกงาน ที่วัดกลาง
ทั่วไป
ใช่วัดกลางก็เวลามีงานวัดงานประจำปีแล้วก็งาน วันลอยกระทง
เจอแน่นอนแต่เอาบอกแต่ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อน
เจอแน่นอนครับงานวัด นะ
ไปเจองานวัดกลางหรืองานทั่วไปอ่ะ
นะครับ
บูธใหญ่กว่านี้
<laughs> ใช่ครับใช่
แน่นอนผมบอกไว้ก่อนนะครับ
ผมจะเซตอลังการนิดนึงครับจะมีพวกธีมฮาโลวีนอะไรอย่างนี้ไปด้วย
อ๋อตามเทศกาลเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
พี่โจผมอันนี้ถามส่วนตัวแล้ว
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเปิดร้านเป็นไอศกรีมมินิมินิน่ารักน่ารักแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่า ผมอยากให้ทุกคนบางครั้งอ่ะเขามาแล้วเขาจะได้แบบว่าได้ลิ้มลองไอติมรสชาติแปลกๆหลายๆอย่างครับบางคนแบบมาถึงแบบปุ๊บเจอไอติมแท่งใหญ่ๆอะบางครั้งก็
ราคามันก็สูงไปใช่ไหม
ราคาก็สูงบางครั้งก็ทานไม่หมด แต่บางคนมาทานที่เนี่ยอยากจะกินแค่นิดเดียวกินแค่แท่งเดียวสองแท่งผมก็ขายให้อะครับ
แท่งเดียว5 บาท
แท่งเดียว5 บาทสำหรับ
ก็สามารถอร่อยได้แล้ว
ใช่ครับอร่อยได้แล้วแต่ถ้าอยากร่วมสนุกก็ซื้อห้าแท่งอ่ะ
อ๋อ น้องเขาหมดแล้วน้องเขาหมดแล้ว
<laughs> ครบห้าแท่งก็จะได้หมุนวงล้อเผื่อได้รางวัลอย่างเงี้ยเขาก็
ดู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 
อันนี้จะลงได้เป็นปีโป้ครับ
ปุ๊บ ปีโป้ปีโป้ไงครับอยากเห็นครับ
นี่ครับปีโป้อยู่ตรงนี้ปีโป้แช่แข็งฮะ
อ๋อได้ปีโป้อย่างนี้ น่ารักจังร้านนี้
ปีโป้แช่ให้หมดให้หมดครับ
อ๋อ
<laughs> หมดจะมีแค่ตอรี่อย่างเดียว
อ่ะ แล้วในช่วงเศรษฐกิจแบบเนี้ยพี่
ครับ
คือผมว่าคนที่ท้อแท้กับตัวเองอะไรเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกัน
อ๋อ ฮะ
พี่ขอมอบกำลังใจดีๆให้กับท่านผู้ชมที่ เขาเรียกอะไรกำลังท้อแท้อยู่ในช่วงนี้หน่อยพี่โจ
ครับผมก็ทุกคนนะครับมันก็ประสบ ภาวะเศรษฐกิจที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรครับมีทั้งโควิดมีทั้งอะไรเงี้ยแต่อย่าไปท้อครับเพราะว่าบางครั้งมันก็ จะทำให้เรามีแรงผลักดันนะครับ ทำให้เราสามารถ ก้าวข้ามผ่านไอ้เรื่องพวกเนี้ยที่ว่าคิดว่ามันเป็น เขาเรียกว่า วิกฤตอ่ะเป็นวิกฤตให้มันเป็นโอกาสนะครับ
อืม อืมท้อได้แต่อย่าถอย
ฮะ ท้อได้อย่าถอย
เห
<laughs> ผมก็
มือนพี่กำลังจะสอนนะว่า อะไรนะอย่าทิ้งความฝันตัวเอง
ใช่ใช่ครับมัน
อ๋อ
บางครั้งคนเรามันก็อย่าไปมองว่าเอ้ยมันจะได้เปล่าเขาถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า don't try don't know ก็เหมือนแบบว่าถ้าไม่ลองเราก็จะไม่รู้ครับผม
อืม ใช่
don't try don't know ก็เหมือน
อืม
ถ้าเราลองทำแล้วเราก็จะรู้ว่า ความประสบความสำเร็จอ่ะบางทีมันอาจจะ อีกนิดเดียวเอง
อืม
แค่ว่าเราอยู่กับมันสู้กับมันนิดเดียวครับฮะครับผมเราก็จะประสบความสำเร็จของเราครับผมฮะ
ก้าวไปข้างหน้าถึงแม้จะก้าวแบบเด็กๆแต่เราก็ยังถือว่าก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียว
<laughs> ใช่ครับผมฮะ ครับผมฮะ
เหนื่อยก็พักแต่อย่าถอยแค่นั้นก็เพียงพอยังไงขอบคุณพี่โจ้
เหนื่อยก็พักครับผม <laughs> ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก
น้องเฟิร์น มากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชนาขอบคุณมากครับ
ชื่อร้านอาจจะยาวหน่อยนะเย็นตาไอศครีมเสียงโชคเย็นตาคือใครพี่โจ้
ลูกสาวครับลูกสาว
ลูกสาววันนี้ลูกสาวไม่อยู่
<laughs> ไม่อยู่เรียนอำนวยวิทย์
อ๋ออว
อวอำนวยวิทย์
ผมเด็กอาสา
<laughs> ครับผม
อ่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีๆในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนั่นเอง
ได้ได้ครับ ได้ฮะ ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับและท่านจะชื่นอกชื่นใจเหมือน
ดีครับ
CHANAVEE มีของเล่นให้เล่นด้วย
<laughs> ได้ครับขอบพระคุณมากครับพี่
นะครับ ครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้เลยนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์
ครับ
CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมพี่โจ้กับน้องเฟิร์นจบอยู่ที่ร้านเลยครับ
<laughs> ขอบคุณมากพี่น้องเฟิร์น
ขอชื่อร้านหน่อยครับขอชื่อร้านหน่อย
เย็นตาไอศกรีมเสี่ยงโชคครับ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองนะครับ
ครับผม
มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE
ออกมาเลยเฟิร์นเต่าบัง โอเคโอเค
คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรอีกติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม นะสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับผมครับ แล้วเรามีทั้งหมดอย่างนี้เลยใช่ไหม5
โอเค
รสเลยใช่ไหมครับ
มีห้ารสเลยครับ เฟิร์นเดี๋ยวหยิบอันใหม่คนเมื่อกี้มันไอ้นี่ละเอาอันใหม่พี่เขาเลย
อ๋อ
อันนี้ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กินเออ